Welcome Welcome ยินดีต้อนรับ โอเค วันนี้จะมาสอนใส่เสียงแบบสองวิธี วิธีแรกในแอป วิธีที่สองตัดต่อ ผมรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันต้องมีใครขอ มันคือแบบแรกคือ นี่จะเป็นแบบไอ้นี่ผมยังไม่ได้เสียนะ นี่ เนี่ย สำหรับโอเมก้านะ โอเมก้า เซฟไฟ โอเมก้า ทุย ไอ้เหี้ย ขายของ นี่คือแบบยังไม่ได้ใส่เสียงนะ เอ้ย เดี๋ยว โอเค ถ้าเกิดว่าผมใส่เสียงก็จะแบบประมาณนี้ ให้กดไปตรงนี้ ไอ้ตรงขีดๆ เนี่ย แล้วเขียน คุณเห็นอะไรไหมนี่ไหม นี่คือแบบแรกนะ นี่ เห็นตรงนี้ไหม คือกด คือแล้วกดไปด้านล่าง ถ้าเกิดอยากใส่เสียง แต่อันบนมันผมไม่รู้ เดี๋ยวขอลองกดอันบนก่อน เอาจำได้ละ เอ้ย นี่คือการพากย์ด้านบน แต่ผมไม่ค่อยชอบ มีแบบหลายอัน แต่คุณจะเอาคูก็ได้ เดี๋ยวแบบแป๊บ เอาชิบหายแล้ว กดเชี่ยอีกนี่ มา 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 เอาเจริญละ <laughs> ไปชอบอะไรดิ ตัดแป๊บ โอเค กลับมาแล้ว พอดีผิดพลาดทางเทคนิค กดไปตรงไอ้มิวสิก แล้วเลื่อนไปด้านล่าง คุณเห็นอะไรนี่ไหม ใช่ กด คือไอ้แบบแรกมันผมไม่ค่อยชอบเลย ไม่ค่อย ผมไม่ชอบเลย ถ้าแบบที่สองนี่ผมยังทำได้นะ โอเค ต่อไปก็หาเพลงที่คุณดาวน์โหลดไว้ หรือเสียงก็ได้ เดี๋ยวหาที่ ไม่กดด้านบนชัวร์ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอ้ ลงมา เสียง นี่ จากอันนี้ก่อนนะ นี่กดตกลง ด้านล่าง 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 ตรงด้านล่าง โอเค แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะ แต่แบบนี้คือคุณมันจะต้องอยู่ในแอป มันจะอยู่ในแอปเท่านั้น แล้วเมื่อตอนคุณกดออกหรือบันทึก มันจะไม่มีเสียงให้ มา โปรดิวเซอร์ตัดเพลงออก ตัดเพลงออก ตัดเพลงไอ้ประกอบออกก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ นี่คือแบบแรกนะ นี่คือแบบแรก คือถ้าเกิดคุณกดบันทึกมา เดี๋ยวผมกดให้ดู ตรงนี้คือบันทึก มา เดี๋ยวเราจะไปดูแบบที่สองกัน ไปแบบ แล้วกดด้านบนนะ คุณอยากกดบันทึกนะ แต่อันด้านล่างแค่ภาพเคลื่อนไหวงูๆ เงาอีกแล้วใช่ไหม เครื่อง มา อีกแล้ว ใช่ไหม โอเค คุณกดแล้วใช่ไหม ต่อไปแค่รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จ มา นี่ผมกดออกเข้าใหม่นะเนี่ย คือถ้ากดออกเข้าใหม่เสียงจะหาย เนี่ย เมื่อกี้คุณเห็นไหมผมใส่เพลง แต่รอบนี้ผมไม่ได้ตัดเสียงเพลงออกนะ มา เดี๋ยวรอให้ดาวน์โหลดแป๊บนึง ไปตัดไปวิธีที่สองเลย
คือถ้าคุณกดบันทึกแล้วมันจะแจ้งเตือนมันให้ทุย เนี่ยส่งใช้ถนัดสุด คุณใช้แอปตัดต่ออะไรก็ได้ ส่วนผมเลย อันนี้ <laughs> ที่จริงคนอื่นเขาใช้แอปขนาดทุกคนจะใช้แอปนี้ มันง่าย มันก็ง่ายทุกแอปไหมล่ะ มา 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 ไป มาดูวิธีตัดต่อครับ นี่คือเป็นคลิปที่ผมตัดต่อไว้นะ ส่วนใหญ่เป็นตัดเล่นทั้งหมดแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก มา โอ้โห มา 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 กด เดี๋ยวผมทำใหม่ให้ดูนะ คืออันที่คุณจำอันที่เราบันทึกได้ไหม ใช่ ตอนนั้นไม่มีเสียง เดี๋ยวตอนนี้เลย คุณต้องไปใส่เอฟเฟกต์เอาเนี่ย อันนี้ผมรำคาญจังเลย เขามีเอฟเฟกต์อะไรให้ครบ ต้องเปิดนี่ได้ มันเสียดายเลย <laughs> มา เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะนี่ เนี่ย โอเมก้า ตอนนี้ยังไม่มีเสียงใช่ไหม เดี๋ยวผมเลื่อนหาเสียงที่ผมโหลดแป๊บ แอปนี้เข้าใจง่ายสะดวกสบาย นี่เดี๋ยวจะแนะนำแบบ นี่เอฟเฟกต์ คุณจะเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่ แบบจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย มันมีให้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย อันนี้เนี่ย หรือบางส่วนผมก็ใส่เองเลย ผมก็ลืมแล้ว ดูเพลงผมนี่สิ มาเดี๋ยวผมจะใส่อันบนนะ นี่ นี่คือวิธีที่ผมตัดต่อและใช้ เนี่ย มาเดี๋ยวเลื่อนให้ดู คือมันรำคาญตรงนั้นแหละ ไอ้ ถ้าเกิดวิธีแรกผมไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำจริงๆ ไอ้นี่ผมยอมรับว่าผมไม่แนะนำเลย นี่ผมไม่แนะนำอย่างชัวร์ เสียงก็เสียวอยู่เลย นี่ มา นี่คือสองอันนี้ที่
ที่จะตกแบบนี้คือมัน เอาจริงนะ คุณสามารถลดเสียงในนี้ได้ ก็เชื่อผมเถอะ โอเค ก็เอาเถอะ
นี่คือวิธีตัดต่อ คุณจะเลือกวิธีไหน เชื่อมเถอะวิธีสอง ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้ ตัดนานเป็นชาติแน่คลิปกู